ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับช่องตัวเลขมีมวลคนมักหวยคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับฮานอยเฮาก็หลุดสองมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้เข้ากันแล้วกันค่ะ อ่า มื้อนี้แอดตัดโตซ้ำออกให้เด้อค่ะ มื้อนี้เลขอาจจะน้อยกว่าปกติอยู่ เพราะว่ามันโตซ้ำกันหลายโตก็เลยตัดออก ค่ะ มามาเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าเราจะได้ตัวเจาะตัวใด แล้วก็ตัวเด่นตัวใดค่ะ เด่นศูนย์ค่ะ อ่า รองกะสองค่ะ มาเบิ่งตัวเจาะเนาะค่ะเนาะ ตัวเจาะที่ตัดออกให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวเจาะเราก็จะได้ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสอง สองสาม ค่ะ มื้อนี้จะได้จะได้ตัวจอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ จังใดกะ ตามอย่างระมัดระวังค่ะ มื้อนี้ค่ะ ชนหวยใหญ่เนาะค่ะเนาะ ชนหวยรัฐบาล ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคโชคมันๆทั้งหวยรัฐบาลทั้งหวยฮานอยเด้อค่ะ เฮาฮานอยของเฮาหลุดสองมื้อแล้ว หวังว่ามื้อนี้คงสิเข้าเนาะค่ะ ขอให้เข้ากันแล้วกันค่ะ เลขกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะบ่มีสูตรใดเข้าตลอดบ่มีสูตรใดหลุดตลอดกะ ตามอย่างอ่าพินิจพิจารณาเบิ่งเอาค่ะ ว่าจั่งใดนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้กะขอให้ทุกคนโชคๆมั่นๆขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะจั่งใดกะสวัสดีค่ะ